ทุกคนต้องเคยเจอปัญหาในชีวิตใช่ไหมครับ ลองคิดถึงปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับคุณสักอย่างหนึ่ง แล้วคุณเนี่ยผ่านมันมาได้แล้วดูสิครับ หลายปัญหาที่เราผ่านมาได้เนี่ย พอมองกลับไปมันกลายเป็นเรื่องตลกบ้าง เรื่องสนุกบ้าง ทำไมวันนั้นเนี่ยเราถึงได้ทำแบบนั้นนะ ทำไมตอนนั้นเราถึงได้เครียดขนาดนั้นนะ หรือแม้แต่เพราะปัญหานั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เรามีวันดีๆแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับ แต่พอนึกถึงวันที่เกิดปัญหาเนี่ย โอ้โห ไม่มีอารมณ์มาคิดสนุกๆแบบนี้แน่นอน เพราะไม่รู้ว่ามันจะผ่านไปยังไง แต่ถ้าลองคิดต่อล่ะครับ ถ้าสมมุติว่าเราลองมองปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ เป็นเรื่องที่ท้าทายและสนุกดูสิครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยเล่นเกมกันมาบ้างใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมกระดานที่เล่นสมัยเด็ก เกมคอม หรือเกมมือถือมากมายอย่างในปัจจุบันเนี่ยทำไมเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราถึงรู้สึกว่ามันสนุกล่ะครับ ทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ยการเล่นเกมเนี่ยก็คือการเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเกม อาร์ โอ วี เนี่ยคือเราต้องไปตีป้อมฝ่ายตรงข้ามใช่ไหม นี่ก็เป็นปัญหาแล้วว่าเราจะไปตียังไงนะ เพราะฝั่งนู้นเนี่ยก็จะมาตีเรา เห็นไหมครับ มันมีแต่ปัญหา แต่ทำไมเราถึงสนุกและเล่นจบ ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะเนี่ยเราก็อยากจะลองเล่นอีกสักตา สาเหตุมาจากเราไม่กลัวยังไงล่ะครับ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยเวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีความกลัวเข้ามาเป็นอันดับแรกๆเลยครับ กลัวว่าจะเป็นแบบนั้น กลัวว่าจะเป็นแบบนี้ เลยทำให้เราเนี่ยไม่สนุกตอนที่เจอกับปัญหา ฉะนั้นเนี่ยเราเจอตัวการสำคัญที่ทำให้เราเครียดกับปัญหาในปัจจุบันแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เราจะเอาชนะความกลัวนั้นได้ยังไงล่ะ ก็ต้องย้อนกลับไปคิดว่าความกลัวนั้นเกิดจากอะไร ความกลัวก็เกิดจากความคิดจริงไหมล่ะครับ มาร์ชและกาวบอกไว้ว่าหลายคนเนี่ยหวาดกลัวกับอนาคตที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น และที่น่าขำมากๆเนี่ยก็คือสิ่งที่กลัวส่วนมากเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นด้วยซ้ำ ซึ่งผมเนี่ยก็มองว่ามันไม่แปลกหรอกนะครับ ที่เราจะกลัว แต่ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณเปลี่ยนความกลัวนั้นเป็นความกล้าได้ ผลที่ได้เนี่ยมันจะแตกต่างแค่ไหน สมมุติว่าคุณต้องเดินไปในที่มืดๆ เข้าไปในป่าลึก เพื่อหยิบการ์ดหนึ่งใบออกมา ระหว่างทางเนี่ยผมทิ้งแบงค์พันเอาไว้ใต้ต้นไม้บางต้น คนที่กลัวเนี่ยจะไม่มองอะไรเลยครับ คือจะต้องไปเอาการ์ด ก็จะโฟกัสแค่ไปเอาการ์ด รีบไป รีบหยิบ แล้ววิ่งกลับสุดชีวิต แล้วก็จะมานั่งขำในตอนเช้าว่า เมื่อคืนเนี่ยเรานี่กลัวสุดๆไปเลยเนอะ ทั้งๆที่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเลย กับอีกคนที่ไม่กลัวเนี่ย เขาก็จะเดินชิวๆ มองรอบๆ สนุกกับมัน เขาอาจจะส่องไฟไปเห็นแบงค์พันที่ผมทิ้งไว้ก็ได้ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้เดินไปให้ถึงเป้าหมายอย่างเดียวแล้ว แต่ระหว่างทางเนี่ยเขายังได้รู้อีกว่าเขาจะเจอแบงค์พันอีกไหมนะ พอตอนเช้าเนี่ยเขาก็คงจะรู้สึกสนุกกับมัน ภูมิใจกับมัน ส่วนคนที่รีบเดินเนี่ย พอได้ยินดังนั้นก็คงจะพูดว่า โห รู้งี้ถ้าย้อนเวลากลับไปเนี่ย คงดูรอบๆด้วยดีกว่า เห็นไหมครับ ว่าการที่เราไม่กลัวปัญหาในปัจจุบันเนี่ย ส่งผลดีแค่ไหน เอาจริงๆเนี่ย ถ้าในป่านั้นจะมีอะไรโผล่มาจริงๆ ต่อให้กลัวหรือไม่กลัวเนี่ย ก็โดนอยู่ดีจริงไหมล่ะครับ เหมือนกับปัญหาในปัจจุบัน เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ที่มั่นใจได้อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเรากลัวแล้วเราเครียดเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าอะไรอะไรจะดีขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่กลัวและไม่เครียด ตั้งใจสู้อย่างเต็มที่ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องล้มเหลวเช่นกัน หรือมีใครที่คิดว่าถ้าเราไม่เครียดเนี่ย สิ่งที่เราทำมันจะล้มเหลวหรือเปล่าล่ะครับ บางทีมันอาจจะล้มเหลวเพราะเราเครียดเกินไปต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ยโฟกัสที่ปัจจุบันครับ ยังไม่ต้องไปเครียดกับอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นหรอกนะครับ แต่การที่ผมบอกว่าไม่ต้องไปเครียดเนี่ยไม่ได้หมายถึงไม่ต้องไปคิดถึงมันนะครับ เราเนี่ยจำเป็นต้องคิดถึงอนาคตบ้าง เพื่อวางแผนต่างๆในชีวิต แต่ไม่ใช่คิดถึงแต่อนาคตทั้งวัน แล้วเสียเวลาในปัจจุบันไป พอถึงอนาคตเนี่ยก็มานั่งเสียดายอดีต ที่เอาแต่คิดถึงอนาคต สุดท้ายเนี่ยเราก็จะเสียปัจจุบันซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณกำลังเจอปัญหาในชีวิต ลองหยุดคิดทุกอย่างก่อนครับ แล้วลองคิดว่าตัวเราเนี่ยเป็นพระเอกหรือนางเอกในหนังเรื่องนึงก็ได้ครับ แล้วลองดูว่าเราจะแก้ปัญหานั้นอย่างไร ไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปเครียดหรอกนะครับ ยิ่งเราสงบและมีสติได้มากเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะยิ่งเห็นทางออกมากเท่านั้น แต่ถ้าปัญหานั้นเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง มันเป็นเพียงแค่การที่เราคิดไปเองว่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ย ก็หยุดคิดเรื่องนั้นก่อนครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนดีกว่านะครับ บางทีเนี่ยปัญหานั้นก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่คุณเนี่ยเสียเวลาเครียดไปแล้ว สุดท้ายเนี่ยคุณก็เอาเวลานั้นคืนมาไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ อนาคตของคุณเนี่ยให้ตัวคุณเป็นคนจัดการเถอะนะครับ เชื่อใจตัวเอง ส่วนคุณในปัจจุบันเนี่ยก็จัดการกับตัวเองในปัจจุบันให้ดีที่สุดเถอะนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้รับฟังคลิปจิตวิทยาแบบนี้ทุกสัปดาห์เลย สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ